ถาดบรรจุแผ่นปังและเหล้าองุ่นถูกส่งต่อจากคนต้นแถวสู่คนด้านในคริสตจักรมูลนิธิบ้านพระพรเพื่อใช้ในพิธีมหาสนิทสำหรับการระลึกถึงและร่วมสนิทกับพระเยซูด้วยการรับประทานแผ่นปังไร้เชื้อและเหล้าองุ่นที่เป็นดั่งตัวแทนพระกายและพระโลหิต ที่คริสตจักรมูลนิธิบ้านพระพรไม่เพียงเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาแต่ยังเป็นโรงเรียนที่ฝึกอบรม 14 วิชาชีพแก่อดีตผู้ต้องขังรู้จักกันในนามมูลนิธิบ้านพระพรโดยหนึ่งในโครงการฝึกอาชีพคือโครงการเบเกอรี่มีผลิตภัณฑ์ทั้งขนมเปี๊ยะคุกกี้ขนมไทยรวมถึงปังไร้เชื้อที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาในหลักสูตรเมื่อ 3 ปีก่อนจากไอเดียของซันสิทธวีธีรกุลชนอดีตอาสาสมัครนักศึกษาคริสเตียน
รวมตัวกับเพื่อนที่เป็นคริสเตียนด้วยกันเนี่ยฮะ2-3 คนแล้วก็เริ่มคิดสูตรขนมปังนั่งทดลองทำเองแล้วก็ พอทำได้เสร็จก็ซื้อ packaging มาติดสติกเกอร์แล้วก็ขายออนไลน์อะไรเงี้ยครับแล้วก็นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มขายมานึกถึงมูลนิธินี้บ้านพระพรเพราะว่าเราเคยเป็นอาสาสมัครมาช่วยเหลือเขาแล้วเราก็รู้สึกเขาน่าจะแบบอยากได้อาชีพในการทำแล้วก็ได้ฝึกฝนในการทำตอนนั้นก็เลยคุยกับอาจารย์สุนทรซึ่งเป็นผู้ริเริ่มมูลนิธินี้ขอทางน้องๆที่เป็นผู้พ้นโทษเนี่ยมาช่วยผลิตให้หน่อยแล้วก็เราก็จะจ่ายเงินจ้างเขาแล้วเราก็จะส่งขายกับทางโบสถ์แล้วก็ทางโบสถ์ก็มีขนมปังใช้น้องๆก็ได้มีอาชีพทำมีความมั่นใจแล้วก็มีรายได้
เราจึงมีผู้พ้นโทษมากมายที่มีคุณภาพที่ดี คนที่เราเห็นร้องเพลงเห็นมานั่งอะไรเป็นผู้พ้นโทษทั้งนั้นนะบางคนเราก็ลงทุนให้เขาแล้วให้เขากลับไปอยู่กับครอบครัวเขาได้เลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงครอบครัวได้อย่างเงี้ยเขาก็สบายแล้วคราวนี้แล้วเราก็ช่วยดูแลเป็นกำลังใจเขาต่อถ้าเราช่วยผู้พ้นโทษได้เนี่ยเขาไม่ไปทำปัญหาให้สังคมฉะนั้นงานทั้งหมดเนี่ยเป็นงานที่เราช่วยเพื่อเด็กเติบโตมีอนาคตเยาวชนมีคุณภาพทุกอย่างมันไปจบลงที่ว่าช่วยสังคมทั้งสิ้นเลยนั่นเป็นจุดมุ่งเจตนารมณ์ของมูลนิธิของเรา
แป้งโดสีขาวที่ทำจากส่วนผสมเพียงไม่กี่อย่างคือแป้งสาลี น้ำ เกลือ และน้ำมันมะกอก ถูกนำเข้าเครื่องรีดอย่างเบามือเพื่อให้เรียบเป็นแผ่น นำมาตัดเป็นวงกลมและใช้ส้อมจิ้มเพื่อไม่ให้พองในเตา อบต่ออีกไม่กี่นาทีก็จะได้แผ่นปังไร้เชื้อที่ถูกต้องตามหลักศาสนา ก่อนจะถูกส่งจำหน่ายแก่คริสตจักรกว่า 500 แห่งทั่วประเทศไทย แผ่นปังชิ้นเล็กๆ นอกจากจะสร้างรายได้ยังช่วยสร้างความสุขทางใจให้กับผู้ทำด้วยค่ะ เพราะขนมปังไร้เชื้อเปรียบเสมือนพระกายของพระเยซู ซึ่งเป็นหนึ่งความภาคภูมิใจของทีมงานทุกคนในมูลนิธิบ้านพระพรค่ะ
พี่ก็บริหารจัดการทุกอย่างที่อยู่ในนี้อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรับออเดอร์ส่งออเดอร์ การฝึกพัฒนาชีวิตในการ ที่เวลามีใครเข้ามาฝึกเราก็ ช่วยดูเขา train เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างแรกเลยก็รู้สึกภูมิใจนะคะ ที่เป็นส่วนหนึ่งในการทำขนมปังไร้เชื้อ เพราะเราก็เป็นคนที่เชื่อพระเจ้าค่ะ เราก็รู้สึกภูมิใจและดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งในการทำขนมปังไร้เชื้อนี้
ไม่เพียงเป็นตัวแทนของพระกายพระเยซูคริสต์ในพิธีมหาสนิท ปังไร้เชื้อจากมูลนิธิบ้านพระพรยังสร้างรายได้และโอกาสให้ผู้พ้นโทษ สามารถกลับมาอยู่ร่วมกับทุกคนในสังคมได้อย่างมีคุณภาพ ณัฐธิดาสุขศรี ThaiPBS รายงาน